อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะอ้าววันนี้แม่บ้านขายพระค่ะพี่เดินมาทางมาถึง อี พี ที่หนึ่งสามหนึ่งกันแล้วนะคะพี่ขาเช่นเคยค่ะพี่ช่องทางการติดต่อนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่แม่บ้านจ้ามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขายังไงติดต่อกันเข้ามานะพี่พี่ๆที่เป็นลูกค้าใหม่นะคะพี่ขาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ด้วยเบอร์โทรนี้เลยนะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขาไลน์แม่บ้านชื่อโรสนะคะพี่สระโอรอเรือสอเสือนะคะพี่ขายังไงฝากพี่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเช่นเคยนะคะพี่ขาวันนี้นะคะพี่มีเอ่อลุงสวนข้างๆบอกต่อๆกันนะพี่นะมีอีกชุดหนึ่งพี่ค่ะลุงเขาเอามาให้ชมนะพี่นะแม่บ้านพามาเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้วจ้ะพี่จ๋ามาเก็บมะม่วงอยู่ที่สวนนะคะพี่ขาจ้ะวันนี้นะพี่นะมีของแปลกมาด้วยพี่มาชมกันนะพี่นะอันนี้เป็นหอยนะคะพี่ขาเขาเรียกหอยอะไรหอยกาบเนาะพี่เนาะอ่ามีจานรอบด้านนะพี่นะเป็นหอยกาบเป็นเครื่องรางมีจานนะพี่จ๋าเนี่ยเห็นรอยจานไหมพี่นะเนี่ยนะคะพี่ขามีรอยรอยจานแบบนี้นะพี่นะนี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะรอยจานที่เปลือกหอยนะพี่ที่นะคะพี่นี่นะคะอ่านี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะพี่นะมีทั้งสองฝั่งเลยนะพี่นะมีรอบด้านแบบนี้นะคะพี่ขานี่ด้านนี้มีเป็นรูห่วงห้อยแบบนี้นะพี่จ๋าอ่าอันนี้เป็นหอยนะคะพี่ขานี่เป็นลักษณะเปลือกหอยแบบนี้เลยนะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่จ๋านี่นะคะพี่เขย่าด้านในมีเสียงนะคะพี่ขาเขย่าด้านในมีเสียงนะพี่นะนี่นะคะอันนี้เป็นเปลือกหอยนะพี่นะเปลี่ยนบรรยากาศกันอีกแล้วจ้ะพี่จ๋าแสงอาจจะไม่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะพี่ยังไงฝากพี่พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็สนใจนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะรายการนี้เป็นพระศรีวลีหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขานี่นะคะพี่พี่องค์นี้เป็นพระศรีวลีหลวงปู่หมุนนะจ๊ะพี่จ๋านี่นะคะมีร่องรอยด้านหน้ามีร่องรอยนิดนึงนะพี่นะเป็นพระเก่าตามสภาพเนาะพี่เนาะได้มาแบบนี้แม่บ้านก็ลงแบบนี้นะคะลุงบอกต่อเพื่อนค่ะเพื่อนพี่บ้านข้างๆสวนข้างๆลุงบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอีหนูมันขายได้นะบอกเอาไปลองให้มันขายให้ดูเด้อเขาบอกอ่าก็มีอีกลุงสวนถัดๆไปนะคะพี่ขามีมาเอามาให้แม่บ้านได้มาให้พี่ๆได้รับชมกันเนาะพี่เนาะอ้าวรายการนี้เป็นพระศรีวลีหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆนี่นะคะ อ่าสนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ขาแล้วก็โทรหรือทักไลน์กันมาเนาะพี่เนาะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะอ้าวรายการนี้นะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงห่วงเชื่อมนะพี่นะ เอ่อเป็นเนื้อเงินนะเอ้ยเป็นเนื้อเอ่อเนื้อเงินนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่ขา เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะพี่เป็นเนื้อเงินเนาะพี่เนาะ อ่าสองสี่แปดสี่นะคะพี่มีพศบอกไว้บนเหรียญแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ อ่านี่เป็นด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า ไม่ชัดเจนต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆอ้าวรายการนี้เอ่อเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่เป็นเนื้อเงินห่วงเชื่อมเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะไม่ชัดเจนโทรมานะพี่นะทักไลน์กันเข้ามานะพี่เปลี่ยนบรรยากาศกันอีกแล้วเนาะพี่เนาะอ่า อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเหรียญเอ่อ เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ขา เนื้อทองผสมนะพี่นะเนี่ยพี่เขียวๆเก่าๆกันแบบนี้เลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นเอ่อเหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมนะคะพี่ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะเนื้อเหรียญหล่อเขียวๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นะคะพี่ขานี่นะคะ สวยๆเก่าๆกันแบบนี้เลยพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้เช่นเคยนะพี่นะ กราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกไลน์การตอบนะพี่นะ ยังไงแม่บ้านก็พร้อมรับทุกสายพร้อมตอบทุกไลน์บางสายบางไลน์อาจจะช้าไปนิดนึงต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ด้วยนะคะไม่ได้รับสายไงเดี๋ยวแม่บ้านโทรกลับนะจ๊ะพี่จ๋าอ่ารายการนี้เป็นเหรียญ เหรียญหล่อหลวงพ่อกล่อมเนื้อทองผสมนะพี่เป็นหล่อเก่าๆนี่นะคะเป็นหล่อรูปไข่แบบนี้นะพี่นะอ้าวรายการถัดมาเป็นซุ้มกอเนื้อดำนะพี่เก่าๆกันเลยนะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นซุ้มกอนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าๆกันอย่างนี้เลยพี่นะ เป็นซุ้มกอนะพี่จ๋า เนื้อสีออกดำๆมีคราบผงคราบฝุ่นเนาะพี่เนาะ พระเก่าสภาพตามร่องรอยค่ะพี่ร่องรอยตามสภาพเนาะพี่เนาะนี่นะคะพี่ อ้าวรายการนี้เป็นซุ้มกอนะจ๊ะพี่จ๋านี่เป็นด้านหลังของซุ้มกอเนาะพี่เนาะ ยังไงพี่ที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ อ่าองค์นี้เป็นลักษณะซุ้มกอเนาะพี่เนาะซุ้มกอเนื้อสีดำๆเก่าๆกันเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นลิงนะจ๊ะพี่จ๋า รายการนี้เป็นลิงไม้แกะนะพี่นะ นี่นะพี่ เป็นลักษณะเอ่อลิงไม้แกะนะจ๊ะพี่จ๋า มีจานนะคะพี่ องค์นี้มีจานนะคะพี่ขาเดี๋ยวบ้านให้ดูด้านจานอยู่ตรงไหนเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เป็นลิงไม้แกะนะพี่จ๋า นี่นะพี่มีจานตรงใต้ฐานแบบนี้นะคะพี่ขา อ่าองค์นี้เป็นลิงไม้แกะนะพี่นะ มีจานเนาะพี่พี่ที่สนใจติดต่อกันมาได้นะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็โทรหรือทักไลน์มาเนาะพี่เนาะ อ่าเก่าๆกันไปเลยนะพี่จ๋ามีจานด้วยจ้ะพี่ นี่นะคะเป็นลิงไม้แกะมีจานเนาะพี่เนาะนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมานะอู้ลูกหล่นกราบขอโทษพี่ๆด้วยนะคะพี่ขา อ้าวรายการนี้นะคะพี่ขา เอ่อเป็นพระปิดตาสายเขาอ้อนะพี่นะ นี่นะพี่เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อนะพี่จ๋าองค์เล็กนะพี่นะ องค์ไม่ใหญ่นะพี่นะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะพี่ขา องค์นี้เป็นพระปิดตาสายวัดเขาอ้อสายเขาอ้อเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ มีของดีบอกต่อลุงบอก <laughs> ไปบอกข้างสวนข้างบ้านมา เอามาให้แม่บ้านนะคะพี่ ได้ให้นำมาให้พี่ได้รับชมกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาสายเขาอ้อด้านหลังมีลักษณะเป็นยันแบบนี้นะพี่นะ นี่นะคะ อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะ สวยๆเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋าพี่ๆที่สนใจดูให้ใช่ดูให้ชอบนะพี่นะเดี๋ยวก็โทรหรือทักไลน์กันมาเนาะอ้าวรายการถัดมาเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหลนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเหรียญจอบหลวงพ่อไปแม่บ้านมีไหมพี่รับชมกันสองเหรียญด้วยกันนะพี่จ๋า อ่าองค์นี้เป็นเอ่อเหรียญจอบหลวงพ่อไหลเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ อ่าเป็นลักษณะอ่าเหรียญจอบหลวงพ่อไหลเนาะแม่บ้านให้ชมด้านหลังนะพี่ นี่นะคะด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะมีตอกโค้ดตรงนี้นะพี่จ๋า อ้าวนี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไปเหรียญแรกนะคะพี่ขา นี่นะคะ อ่านี่เป็นลักษณะการตอกโค้ดตรงด้านล่างฝั่งซ้ายมือด้านหลังอยู่ด้านหลังนะพี่นะ นี่นะคะ พี่ที่สนใจก็ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่อ้าวอันนี้เป็นเหรียญแรกนะคะพี่ขานี่เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหลเหรียญที่สองเนาะพี่เนาะ อ้าวนี่นะคะพี่เป็นลักษณะเอ่อเหรียญจอบหลวงพ่อไหลนะคะพี่ขาเป็นเนื้อเก่าๆออกสีดำๆนะพี่องค์นี้นะพี่นะ น่าจะเก่าเก็บนานนะพี่นะ เนาะพี่เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะ อันนี้เป็นลักษณะด้านหลังนะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะพี่นะ อ่า อ้าวองค์นี้เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไหลนะคะพี่ๆคะเป็นเหรียญที่สองเนาะพี่เนาะ อ่าประมาณนี้นะพี่นะมีคราบเก่าๆ เขียวๆขึ้นอย่างนี้เลยนะพี่นะ เป็นพระเก่าเนาะพี่เนาะอ่าพี่ที่สนใจก็ ติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่จ๋าศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า เปลี่ยนบรรยากาศลมเย็นๆนะพี่นะที่สวนเนาะพี่เนาะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นเอ่อเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะพี่นะ เป็นเหรียญเอ่อออกสี ดำๆนะพี่นะน้ำตาลเข้มออกดำๆเป็นถัดไปทางดำๆเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา เป็นลักษณะเหรียญดำๆออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะคะ อ้าวอันนี้เป็นด้านหลังนะพี่นี่เป็นลักษณะห่วงเชื่อมด้านบนนะพี่นะ เป็นลักษณะมียันแบบนี้นะคะพี่ขา นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะเอ่อเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะพี่นะองค์นี้เป็นหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขา อ่านี่เป็นด้านขอบนะพี่นะ รูปภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์มานะพี่ขาศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะอ้าวรายทันการถัดมาเป็นเหรียญชินราชเก่าๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆขาเป็นเหรียญชินราชเก่าๆเนาะพี่เนาะ อ่านี่นะพี่ๆเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะพี่นะ เก่าจริงอะไรจริงค่ะพี่ขานี่นะคะ อ่าองค์นี้เป็นเอ่อเหรียญชินราชนะพี่นะเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่ นี่เป็นด้านขอบนะจ๊ะ พลิกไม่ทันหันไวโทรมานะจ๊ะพี่จ๋าติดต่อแม่บ้านมาได้นะพี่นะเดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้จ้า อ้าวรายการนี้เออเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะพี่เอ้ยเป็นเหรียญชินราชนะพี่นะด้านหลังเป็นยันไม่มีห่วงนะคะเหรียญนี้ไม่มีห่วงจ้า นี่นะคะพี่อ่า อ้าวรายการถัดมารายการนี้เป็นเหรียญชินราชนะพี่เช่นเคยเช่นกันนะคะพี่ขา องค์นี้ห่วงเชื่อมนะพี่นะ นี่นะคะเป็นลักษณะเหรียญชินราชเก่าๆห่วงเชื่อมนะพี่เหรียญนี้นะคะ อ่าชมเนาะพี่เนาะนี่นะพี่เก่าๆกันนะคะ ด้านหลังนะพี่นะ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เขียนว่านมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะพี่ขา ที่ระลึกได้มาที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะคะพี่เหรียญนี้นะคะ อ้าวเหรียญนี้เป็นเอ่อเหรียญชินราชห่วงเชื่อมนะคะพี่ขา นี่นะคะนี่เป็นขอบเนาะพี่เนาะด้านขอบเนาะพี่จ๋า ขอบเป็นแบบนี้นะพี่นะ อ่านี่นะคะพี่พี่ เป็นเหรียญชินราชเนาะอ้าวรายการถัดมาเออเป็นพระปิดตาเก่าเนื้อผงนะพี่นะ นี่นะพี่จ๋าเป็นเก่าๆมีปิดทองพี่ดูเนื้อตรงหัวเข่านะพี่นะ แตกๆย่นๆกันอย่างนี้เลยพี่จ๋า นี่นะคะพี่เออเป็นลักษณะ นี่นะพี่นะพระปิดตาค่ะพี่เก่าๆกันไปเลยค่ะพี่ขาเป็นเนื้อผงนะคะพี่องค์นี้นะพี่นะ มีปิดทองด้านหน้านะคะพี่พี่ นี่นะคะเป็นลักษณะเอ่อพระปิดตาเนื้อผงนะพี่นะ ปิดทองเก่าๆด้านหน้ากันอย่างนี้เลยนะพี่นะพี่ดูตรงหัวเข่าแตกๆด้านหลังแตกๆแห้งๆกันเลยนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆที่สนใจโทรกันมาทักกันมานะพี่นะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ๆนี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเอ่อเป็นเอ่อ นี่นะคะพี่องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเก่านะพี่นะเนื้อทองผสมนะพี่จ๋า นี่นะพี่นะเป็นลักษณะเอ่อแบบนี้เลยนะพี่นะ ด้านหลังมียันนะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมนะพี่นะคล้ายๆเป็นหล่อรูปชินราชนะพี่จ๋าเดี๋ยวไงพี่ๆสนใจก็ติดต่อกันมาได้นะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะเอ่อเหรียญหล่อเก่าๆเลยนะพี่นะด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า ชมเนาะพี่เนาะอ่าเป็นเหรียญเก่าๆกันอย่างนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ เป็นเหรียญเก่านะพี่ขาเหรียญหล่อเก่าๆเนื้อทองผสมด้านหลังมียันเนาะพี่เนาะอ่าพี่ที่สนใจนะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า นี่นะคะพี่ อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะยังไงติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นแหวนนะคะพี่ขาแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่ขา นี่เลยนะพี่นะ ชัดๆสวยๆนะพี่จ๋าเป็นแหวนหลวงปู่ดูนะพี่นะ นี่นะคะ เป็นลักษณะมีจานด้วยนะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นแหวนหลวงปู่ดูนะคะพี่พี่ นี่นะคะพี่มีจานตรงนี้นะคะพี่ขา เป็นแหวนหลวงปู่ดู่นะพี่นะมีจานด้านล่างแบบนี้นะคะพี่จานเก่าๆสวยๆกันเลยนะคะพี่ขาแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่ เอ่อเป็นแหวนหลวงปู่ดู่เนาะพี่เนาะ นี่ค่ะพี่ๆที่สนใจติดต่อแม่บ้านกันมาได้นะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่ขาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า นี่นะคะ อ้าวรายการถัดมาเป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทียนหลังจานนะพี่นะเป็นรูปถ่ายติดกระจกนะพี่จ๋านี่นะคะ เก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะอ่ารูปถ่ายหลวงปู่เทียนติดกระจกนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่เป็นด้านขอบเนาะ อ้าวด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่มีจานแบบนี้นะพี่นะ อ่าประมาณนี้นะคะพี่พี่อ่า นี่นะคะนี่เป็นรูปถ่ายหลวงปู่เทียนติดกระจกนะพี่นะ รายการถัดมาอ๋อเป็นพระปิดตาหลังแบบนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะพระปิดตาหลังแบบมีปิดทองอยู่ด้านบนนิดนึงตรงเอ่อตรงเนี่ยแบบนี้ตรงนี้นะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นเนื้อออกสีเอ่อดำๆหม่นๆนะพี่นะ เก่าๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่ขายังไงเอ่อรูปภาพไม่ชัดเจนเนาะพี่เนาะแม่บ้านพาเปลี่ยนบรรยากาศที่สวนนะคะวันนี้โทรหรือทักไลน์กันมานะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าเนาะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า นี่นะคะ เป็นเอ่อลักษณะพระปิดตาเนาะพี่เนาะนี่นะคะ รายการถัดมาเป็นพระกิ่งเก่าๆเลยนะพี่นะเป็นเนื้อทองผสมนะคะพี่องค์นี้อ่าชมนะจ๊ะพี่จ๋าชมคราบความเก่าไปพร้อมๆกันนะพี่นะ นี่นะคะพี่ๆที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันมานะพี่เก่าจริงๆนะคะพี่คะ เป็นลักษณะพระกิ่งเก่าๆกันแบบนี้เลยจ้ะพี่ เขาน่าจะเก็บไว้นานแล้วนะคะลุงเนี่ยหรืออาจจะเก่ามาจากเจ้าของเดิมเขาหรือเปล่านะคะพี่ แต่ลุงลุงคนนี้บอกว่าลุงของลุงมีนานแล้วลุงมีเยอะเขาบอกงี้นะพี่นะ อ่าจริงเท็จประการใดเหรอเราค่อยไปสอบถามลุงเพิ่มเติมอีกเนาะพี่เนาะ นี่นะคะ อ้าวองค์นี้เป็นเอ่อพระกิ่งเนื้อทองผสมเก่าๆกันเลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะพี่นะ เป็นลักษณะพระกิ่งเก่าๆกันอย่างนี้เลยพี่ นี่เป็นใต้ฐานนะพี่จ๋าชัดไหมเอ่ยพี่จ๋าชัดไหม ไม่ชัดเจนนะพี่นะโทรหรือทักไลน์กันมานะพี่ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ อ่าเป็นลักษณะพระกิ่งเก่าเนื้อทองผสมนะพี่นะอ้าวรายการนี้เออเป็นนางพญาเก่าๆเลยนะพี่นะ นี่นะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเอ่อนางพญาเนาะพี่เนาะ เก่าๆกันแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะเป็นด้านขอบเนาะ ด้านหลังเป็นลักษณะ เอ่อเหมือนมีรอยกดทับลายนิ้วมือนะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นลักษณะ นางพญานะพี่นะเก่าๆกันอย่างนี้เลยพี่ นี่นะคะ สวยๆเก่าๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่ค่ะสนใจโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะพี่จ๋ายังไงรบกวนพี่ๆคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดนะคะพี่ๆนี่นะคะ รายการถัดมานะพี่เอ่อเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ขาหล่อโบราณเนาะพี่เนาะ นี่นะพี่จ๋าเป็นลักษณะอ่าท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณหล่อเก่าๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ สวยๆพี่จ๋านี่นะคะพี่ เป็นลักษณะท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณหล่อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะ อ่านี่นะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณเนาะพี่เนาะ หล่อเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่เป็นใต้ฐานนะพี่ อ่านี่นะคะ รูปภาพไม่ชัดเจนต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รบกวนดูเอ่อให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อกันเข้ามา ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้จ้า อ่าประมาณนี้เนาะพี่เนาะเป็นท้าวเวสสุวรรณหล่อโบราณนะคะ รายการนี้เป็นเอ่อสมเด็จเก่านะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะพี่ๆเป็นลักษณะสมเด็จเก่าๆมีเอ่อคราบผงคราบฝุ่นมาแบบนี้นะพี่นะ เก่าแบบสวยงามนะพี่นะมีร่องรอย เอ่อไม่ค่อยมีร่องรอยนะคะองค์นี้สภาพค่อนข้างดูดีอยู่นะพี่นะ มีเอ่อแบบนี้นิดนึงค่ะพี่ขา นี่แม่บ้านให้ดูด้านขอบเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะ แตกบินหักยังไงให้ชมกันไม่มีปิดบังนะพี่จ๋า นี่นะคะพี่ๆเป็นลักษณะอ่าสมเด็จนะคะพี่ๆขาเป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ หนึ่งองค์นะจ๊ะวันนี้แม่บ้านมีสมเด็จให้พี่รับชมกันที่หนึ่งองค์เนาะพี่เนาะ ยังไงพี่ที่สนใจนะพี่นะติดต่อกันมาได้นะพี่โทรหรือทักไลน์กันมานะคะพี่ขาพี่ๆที่เป็นปลายทางนะคะพี่ขาโทรมาได้เลยนะพี่นะทิ้งที่อยู่ไว้นะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งให้นะคะพี่จะส่งเป็นรอบบ่ายสองโมงของทุกวันนะคะพี่ขา อ่ะรายการนี้เป็นเหรียญนะคะพี่ขาเหรียญหลวงปู่มิ่งเนื้อเงินปีสามเจ็ดนะพี่นะ นี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะเอ่อเหรียญหลวงปู่มิ่งเนื้อเงินนะพี่นะ นี่นะจ๊ะ เป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่พี่ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋านี่นะคะพี่พี่เป็นลักษณะเหรียญเสมาเนื้อเงินเนาะพี่เนาะ นี่เป็นด้านขอบนะคะพี่ขา นี่เป็นด้านหลังนะพี่จ๋า เป็นลักษณะตอกโค้ดตรงนี้นะพี่นะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มิ่งนะคะพี่ขาปีสามเจ็ดนะพี่นะ เป็นเหรียญเนื้อเงินเนาะพี่ สวยๆเลยจ้ะพี่จ๋าพี่ที่สนใจติดต่อแม่บ้านมาได้นะจ๊ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะ นี่ค่ะ อ้าวรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่มิ่งเนื้อเงินปีสามเจ็ดนะคะพี่พี่ รายการถัดมาเป็นขุนแผนนะคะพี่ขาขุนแผนหลวงพ่อทบจ้า เก่าๆอย่างเงี้ยนะพี่นะ นี่นะคะพี่เป็นลักษณะขุนแผนหลวงพ่อทบนะพี่นะ นี่นะคะ อ่าเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่พี่ เป็นลักษณะขุนแผนนะพี่นะ องค์นี้เป็นขุนแผนหลวงพ่อทบด้านหลังเขียนว่าหลวงพ่อทบแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะพี่เป็นลักษณะขุนแผนหลวงพ่อทบเก่าๆกันไปเลยจ้าชมมาเนาะพี่เนาะ อ่า นี่นะคะ เก่านะพี่จ๋านี่นะคะพี่เป็นลักษณะขุนแผนหลวงพ่อทบเก่าๆด้านหลังเขียนว่าทบนะคะพี่ขานี่นะพี่นะ อ้าวรายการถัดมานะพี่ รายการนี้เป็นพระวัดพลับเลี่ยมเก่านะจ๊ะพี่จ๋า เอ่อ นี่นะพี่เป็นลักษณะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ สีสันนี่ออกนมข้นนมข้นนะจ๊ะพี่จ๋า นี่นะคะเป็นลักษณะพระวัดพับอยู่ในเลี่ยมนะพี่นะ เลี่ยมไว้แบบนี้เลยนะ นี่นะเป็นด้านหลังนะพี่สวยๆนะพี่จ๋าเก่าๆแบบสวยๆกันอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่นะคะคราบความเก่ามาแบบสวยๆเลยจ้ะพี่จ๋า พี่ๆที่สนใจก็ติดต่อกันมานะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้จ้ะขอรูปได้นะพี่นะ นี่นะคะ อ้าวรายการนี้เป็นพระวัดพลับเลี่ยมเก่าๆสวยๆเลยเนาะพี่เนาะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะ อ่ะรายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะคะพี่ขา นี่นะคะพี่พี่มีชื่อหลวงพ่อกบแบบนี้เนาะพี่เนาะอู้ยลมแรงจ้ะพี่จ๋าลมแรงค่ะเย็นๆเลยค่ะพี่เปลี่ยนบรรยากาศกันเนาะพี่เนาะอืม รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะคะพี่ขา อ่านี่นะคะ นี่เป็นด้านขอบเนาะพี่เนาะด้านขอบเป็นลักษณะแบบนี้นะจ๊ะ มาดูด้านหลังกันนะพี่นะ ด้านหลังนี่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะเป็นยันแล้วก็เขียนว่าทองหนึ่งแบบนี้นะพี่นะ อ่าองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นลักษณะเอ่อประมาณนี้เนาะพี่เนาะสวยๆกันเลยจ้ะ นี่นะคะ เอารายการถัดมาเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะพี่นะเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่จ๋า นี่นะคะ อ่าสวยๆเลยนะพี่นะ นี่นะคะพี่ นี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขาด้านหลังไปด้านฝั่งนี้เป็นด้านเขียวๆแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆสวยๆเขียวๆกันแบบนี้เลยนะพี่จ๋า องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดเนาะพี่เนาะอ่านี่ค่ะด้านขอบนะพี่นะ แม่บ้านให้ชมขอบไม่ชัดเจนยังไงนะพี่กราบขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ แม่บ้านพามาเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่ ลุงเขาบอกต่อเข้ามาส่งที่สวนเขาโทรหาแม่บ้านบอกอยู่สวนเขาก็เลยมานี่เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เป็นลักษณะเอ่อเหรียญหลวงพ่อจาดเนาะพี่เนาะรายการถัดมาเป็นรูปหล่อหัวไม้ขีดหลวงพ่อทบนะพี่นะ นี่นะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหัวไม้ขีดหลวงพ่อทบนะพี่เก่าๆกันเลยนะพี่จ๋านี่นะคะ อ้าววันนี้แม่บ้านก็ฝากพี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะพี่ยังไงกราบขอบพระคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพี่ขาทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะจ๊ะพี่พี่ แม่บ้านนะคะพี่พร้อมตอบทุกสายพร้อมรับทุกไลน์นะคะพี่ เอ่อแล้วพี่ๆที่สนใจนะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะพี่นะ ขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะจ๊ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่ๆขานี่นะคะเป็นช่องทางการติดต่อเนาะพี่เนาะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า นะคะพี่จะโทรหรือทักไลน์มาก็ได้นะคะพี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ทิ้งที่อยู่ไว้ที่แม่บ้านได้นะคะพี่ที่มีที่อยู่ไว้นี่ยิ่งง่ายค่ะพี่ เอฟ ซี เก่าขาประจำสั่งได้เลยค่ะพี่เอาองค์ไหนเดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งให้นะคะพี่จ่ายตังค์หน้าบ้านนะพี่นะ ไม่ต้องเสียเวลาออกมาโอนนะพี่นะสำหรับลูกค้าที่สะดวกเป็นโอนก็ได้นะคะพี่ขาแม่บ้านมีสองระบบเนาะพี่เนาะอ่านี่นะคะพี่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะพี่จ๋าร้านแม่บ้านนะพี่นะยังไงแม่บ้านนะพี่ขอจบคลิป อี พี ที่หนึ่งสามหนึ่งไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากร้านแม่บ้านด้วยจ้าสวัสดีค่ะ